เช้านี้นะคะ ปลาทับทิมนึ่งจ้า อุ๊ย ปลานิลนึ่งนะจ๊ะพี่น้อง ช่องมิตรซี่ชาแนลเด้อ พร้อมกับผักสดสดจากสวนตลาด แล้วก็มีน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ ก็ว่ากันไปเลยพี่น้อง ส้มตำนะคะ สำเร็จสำเร็จเวอร์พี่น้อง นัวๆ นำกันเด้อจ้า
อร่อยมาก
ยั่วๆ จ้า
มาจ้า
ไข่เจียวก็มีนำเด้อจ้าพี่น้อง ไข่เจียวฮ้อนๆ เด้อจ้า
นึกอยากตำไทย
นำกันเด้อจ้า ยั่วจ้า ช่องมิตรซี่ชาแนลนะจ๊ะ ไข่เจียวแหนมจ้าพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง
อะไร
แซ่บๆ นำกันนะจ๊ะ โอเคค่ะพี่น้องจ้า อันนี้คือกะเพราหมูสามชั้นใส่ผักชีลาวเด้อ ทำลาวๆ ลาวๆ เหมือนคนร้อยเอ็ดทำค่ะ